ก้อยหอยปังเฉยเลย
มันเป็นยังไงนะครับ
เนี่ย ก็คล้ายๆหอยหน้า มันเป็นหอยปัง แต่มันสิพลอย เออมันสิแซ่บ
จะคือเอาหอยหน้าว่าข่อยว่าหอยหน้าแซ่บกว่าเด้
มันก็หายากอาจารย์เลย เอายากว่ะผมอยากได้ฮอดไข่หมดเลยนี่
บ่ต้องทุบ
ไข่มันบ่ออกอาจารย์โอ้ก้นบ่ออก
ก้นเนี่ยจะต้องตักเอาก้น ตักเอาก้น นี่บ่ลวกเด้ดิบๆเลยเนาะ
แม่น
จนเป็นเลยเด้ โอ้งัดฝาออกสิบ่
แม่น
อันนี้ดิบๆอยู่เด้นี่แม่นบ่
<laughs> ก็หาลังจะแต่ว่าดิบต่อก็ว่าลวกแล้วว่าหาลังคนเขาเจ้าก็สิว่าคือกินดิบๆแท้มันสิว่า
ใส่หมดแดงตัวแท้สมัย
เออใส่หมดแดงกับคั่นล่ะพี่น้อง
อืมเห็ดกึบๆ
เอามาก้อยใส่หมดแดง
อืม
หาลังคนเขาเจ้ามือดีเขาเจ้าก็จกบุกเลย
อุ้ย มึงลูกไผมานั่งเฮ็ดหยังนี่
เออ
ฮะ
ลูกหมาครับ
ฮะ
ลูกหมาครับ
คือวางซั่น
พ่อชอบเรียกลูกหมาครับ
อ๋อ บักคำยอด
เขาก็สิมาล้างอีกเทื่อนึง
แกะยากไหมเนี่ยครับ
ยากยาก ใจเย็นๆหน่อย ต้องใจเย็นๆนิดนึง
อันนี้ขั้นตอนทำอะไรต่อเนี่ยครับ
เอาใส่เกลือเฉยๆ
อืม ไปไหนมาครับ
ไปย่างหมูก็เป็นอีกนะ
หาหมดแดงมาใส่ก้อยหอยโข่งให้พ่อใหญ่อุบล พ่อใหญ่
ฮะ
หมดแดงว่ามีเอาหมดขั้นไฟบ่ได้วะคือยังหลายแท้
บ้าดิ
ฮะ
มาไฟกันพอจะย่างไปหนีไหม พอจะย่างไม่พงหกหนีไหมย่างไปได้วะ
โอ้ยมันจืดยัง
พอจะย่างไปพอจะหาคนเดียว ไฟมันก็เลยยุบพวกยางว่ามันสาม
แต่พูดน่ะ
เออ
ได้มดแดงไหมครับ
หลายคัก
ไหนครับ
หลายคักนู่นเดียง
ใส่ไหม
เอ้ย
โอ้โห
หลายคักเอาหั่งเดียวน้อยๆ
ก้อยของหอยโข่ง
เออก้อยบอกหอยไอ้ปัง
ข้างเดียวอยู่เล่นมานี่
หั่งเดียวอยู่เลย
อ๋อ
อันนี้ทำอะไรต่อเนี่ยครับ
ใส่หอม
ใส่หอมเพิ่นเรื่องเอาเขียงออกมาจากในบ้าน
อ่าใส่หอมมาเริ่มหมกเกียงกันแล้วนี่จังซี่ล่ะ ก้อยแล้วก็สิ ลองเบิ่ง อ่าว่าพี่น้องอยู่บ้านเขาก็สิเคยกินอยู่เด้ อ่า
จะใส่บักนาวอยู่บ่
บ่เหลียวมันใส่บ่ได้หรอกเด้
ฮะ
สมแล้ว
สมแล้วบ่
ครับใส่บักนาวบ่ได้คือพอไปอยู่น้ำทงน้ำทาอยู่น้ำเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
เอา
เอานี่ละได้แล้วเอา
กันเกลือผมก็ใส่แล้วเด้
เกลือใส่แล้วบ่
ใส่แล้วพอดีแล้วเอาใส่อันนี้เนี่ย เอา
โอ้ยันตะข่อยบ่ใส่แล้วเนาะผงชูรส
เออนี่แหละมันยังแซ่บ
อืม
เอา
เหี่ยจักหน่อยเนี่ยเอา
อืมเอา จะคือบ่นั่งคาหมอๆเนี่ยวะ
บ่หนังสีก็ได้ดอก
เอาโอเค ว่าซ่อน พอดีมื้อนี้ชุกโลกหูฝนตกพี่น้องเอ้ย
อืม
พอ
ใส่ข้าวคั่วหลายก็แซ่บคือกันเด้
เนี่ยโอ้ผมหาคนว่าแหง่เด้อาจารย์
นั่นบ่
เออมันคนที่ว่าแหง่ว่าหยังไปตัว
น้ำปลาปลาแดกอ่ะ
พอแล้วครับพอแล้ว
อย่าว่าปลาแดกว่า
บ่ใส่มันพอดีแล้ว
บ้าแม
มันพอดีแล้วเดี๋ยวจะซิมันก่อนอาจารย์
่น ข้าวคั่วคือหลายใช่ปะ
อาจารย์ตัวเขาก็ว่าสิบอกเจ้าอยู่
โอ้ยนี่ก้อยสดๆเลยเลยพ่อใหญ่
แม่น
เอาเจ้าซิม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 บัดนี้ซิม
มันสุก มัน มันมันสุกถ้าผมไปเอาอ่อน เอาหมดอย่างใส่เลยเด้
งาน ซิมลงกันนะ แต่ว่ามันนักข้าวคั่วเลยนี่
เจ้าใส่หลายเนาะ
เนี่ย
อืม
บ่สม
สม
สมบ่
สม
เอาแล้ว
สม
สม
อืม
เจ้าแล้ว
เจ้าหรอพี่น้อง
จับเจ้า
จับซื้อเนี่ยมา
เอามาตักใส่จานว่าก้อยหอย
ครับผมนะ
กับข้าวแรง กับข้าวแรงมาด้วยครับ อืม แกงผักหวานเพียงว่าแกงผักหวานข่อย นั่นน่ะ ใส่ไข่มดแดงเด้อ
อืม อืม
กับเห็ดขอนขาว อืม
อืม น้ำปึ๊ดดีดีว่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเรามักจะบอกหอยเนาะ
มันว่าหอยแซ่บเบิดเด้
มันค่ำ เขาปะดี
อืม
มันน่ะปลูกไปหลายแล้วพอไงแล้ว คนอีสานบ้านผมกินเขามันต้องคุยเด้อ
อืม
แม่งขากบ
อืม
กระดูกกบ ผ้าป้นกับบ่ออก
อืมอืม โอ้เนี่ย
แตงแตงจริง
จังอีหลี
ฝ้าวกินน้ำมันแดงมันไตมาหาข่อย จำเลยครับ
เจ้ามาจำเขามาคุย
อืม
อืม
จะได้ผมเห็นบ่กินน้ำเด้อ
อืม
กินบ่ลูกพี่
ไม่ครับ
กินบ่เป็นบ่
ครับ
กินมาสมัยใหม่กินบ่เป็นดอกไอ้ พวกไข่มดแดงพวก
ครับ
แกงผักบุ้งผักหวานพวกนี้
ครับ จังสิโทจะบ่คงจักทำนี่เนาะ
อาหารที่ชอบคืออะไรมิก
ไข่ผำครับ
ฮะ
ไข่ผำครับ
แม่งลูกไข่มากินแกงไข่ผำครับ
แนวหายากดิ แนวหายาก
แต่ก็พ่อหาได้อยู่ไข่ผำ
อืม
ใส่เห็ดด้วย
อืม
หืม
ใส่เห็ดเข็มทองเลย
เดี๋ยวมื่อไหร่แกงให้กินแกงไข่ผำใส่เห็ดเข็มทอง
ไม่ต้องเอาเค็มมากอะ
อ๋อ เราใส่พรพรมักเข้ม
นั่นนี่
กินอยู่ทงหน้าว่าเดี๋ยวพี่พี่ทานอย่างเด้อ
อืม
โอ้ยเข่าติดมือครับ คอยไปเรียนดินมาบ้างหัน เอารูปผมบอกไง
อืม รูปหน้าผาก
หืม
รูปผมบ่มีผล
นั่นวะ
รูปหน้าผากอืม
หนามันมันเนาะ
แม่น
อืม
คนโบราณบอกว่ามัน นี่แม่เจ้าของเขาว่าอืม กินหลายๆอย่างอีหลี
คอยสร้างซุ่มปนกบหรือว่าเอาขากบออก อืม
มันเอาออกยาก
ไม่ง่ายหรอก คุณมาจากช่องอะไรกันเนี่ย
อืม
มาช่องอะไรกันบ้างเนี่ย
อ่าเหลือเฟือ Channel ครับ
อืม ตอนนี้ไหมช่องนี้ไหม
อ๋ออันนี้เพียวเพียวเรียลลิตี้ครับ
อ๋อ
ฝากพ่อใหญ่บุญคนโกนเด้อช่วงนี้ก็ได้
อืมพญาบนหกก่อน
อืม บ่ใครได้เฮ็ดปานใด งานน้ำเวียกอยู่
คนเสื้อขาวมาจากช่องอะไรครับ
อืม
เหลือเฟือ Channel ครับ
อ๋อ
อืม
มีอะไรจะฝากถึงคนดูไหมครับ
ฝากพี่น้อง ช่องเพียวเพียวเรียลตี้ ไปติดตามเหลือเฟือ Channel ในด้วยครับ ปกติแล้ว ก็จะกินข้าวอยู่กลางทุ่งนาบ้าง
ครับ
ออกไปข้างนอกเนี่ย
ครับ
แต่ช่วงนี้ไม่ออกข้างนอกก็ได้
แม่น
โรคภัยมันหลาย
ครับ อยู่หม้องเดียวนี่ล่ะดีแล้ว
อืม
อืม
อยู่ในป่าในสวนเนี่ยแหละครับปลอดภัยที่สุด บางทีเราว่าเราปลอดภัยแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แม่นอยู่
สมอยากว่ากินสมอยากว่าจะ
อืมผมอยากเอิ้ง อืม
น่ามัก
อืมแซ่บนี่พี่น้องเอง
เขาแรงเขาแรง
อืม
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน โอ้เสียงฝ่าเสียงฝนไม่หรอกเฮีย
อืม
ไม่ได้นอนหน้ากับมึงนี่
เอาบ้าน
คุยคุย ผู้เฒ่าไทยบ้านเขาถือเลย
อืม นี่หรอก
หาบอก มาให้มาหน้าเขาจะบอกว่าผีหลอก
อ่ะ
เขาป้าเขาดงอย่าบอกเรื่องเสียลงทะเลอย่าบอกเรื่องแข
เดี๋ยว มันขาล่ำบ่อาจารย์
อืม อืม เฮ้ย สินั่งไทยกันอยู่นี่มัดมือบ่เนี่ย
อืม
ฮะ
อืม
ยังถ่ายทั้งวันเลยพี่
รอฟังอยู่นะครับว่าจะฝากอะไรอีกไหม
ไม่ฝากแล้ว ก็ขอบคุณฝากไป ติดตามทั้งสอง ทั้งช่องเพียวเพียวเรียลลิตี้ทั้งช่องเหลือเฟือชาแนลทั้งช่องพ่อใหญ่บนคนโก้
ครับผม
แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็ มิกมิกช่องอะไรนะ
ไม่เพจนะ
เพจ Facebook เหลือเฟือชาแนล
ครับ
เอาเอาเอามันจะทายกันหลายคนอาย
ครับผม
เดี๋ยวเอาไปมือหนาสีเช็ดอาหารแปลกๆอืมอันนี้พวกแปลกได้เป็นอาหารของเราประจำเนี่ย
แล้วมื้อหน้าให้นั่งกินไม่กินแปลกๆมื้อนี้ ครับครับ
อันนี้กินอีหลีได้ครับไม่ได้กินอีเลน
อืม
ก้อยหอยโข่งแซ่บๆครับ เอาขอบคุณหลายๆอายกินแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือสิบ่ท่านแล้วล่ะสวัสดีครับ ท้ายเข้ากินอยู่มัดมือหรอ